สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การเขียนแผนภูมิแท่งกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถเขียนแผนภูมิแท่งได้
การเขียนแผนภูมิแท่ง สวัสดีครับน้องๆ เมื่อคราวที่แล้วได้เรียนการเขียนแผนภูมิรูปภาพกันไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนแผนภูมิแท่งกันบ้างครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว พบกับปุ๊กและเมย์กันได้เลยครับ ว่ากำลังทำอะไรกันอยู่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ปุ๊กอยู่กับเมย์ค่ะ เราสองคนกำลังทำงานพิเศษอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ เรากำลังทำงานเป็นคนขายไอศกรีมค่ะ เนื่องจากคุณแม่ของเมย์ทำเยอะมากๆ เราก็เลยแบ่งมาขายที่หน้าบ้านค่ะ ปุ๊กก็เลยมาช่วยเมย์ขายไอศกรีมด้วย ไอศกรีมขายดีมากเลย เอ วันก่อนคุณครูสอนพวกเราเก็บข้อมูล โดยเขียนในรูปของแผนภูมิแท่ง เรามาลองเอาไอศกรีมที่ขายได้ มาจำแนกเป็นแผนภูมิแท่งกันตามที่ครูสอน จะได้เป็นการทบทวนการบ้านอีกด้วยนะปุ๊ก ได้เลยจ้ะเม การเขียนแผนภูมิแท่งนั้นไม่ยากเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูข้อมูลที่เราขายไอศกรีมทั้งหมดในวันนี้กันก่อน วันนี้เราสองคนขายไอศกรีม 4 ชนิด คือ ไอศกรีมรสมะนาว ขายได้ 40 แท่ง ไอศกรีมรสสตรอเบอรี่ ขายได้ 20 แท่ง ไอศกรีมรสช็อกโกแลต ขายได้ 100 แท่ง ไอศกรีมรสนม ขายได้ 60 แท่ง ต่อมาเมื่อเราได้ข้อมูลเรียบร้อย ก่อนจะเขียนแผนภูมิแท่งว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง ชื่อของแผนภูมิ เส้นแนวนอนแสดงข้อมูล เส้นแนวตั้งแสดงจำนวนที่ขายไอศกรีมได้ โดยกำหนดรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูป แทนจำนวนไอศกรีม 20 แท่ง และบนเส้นในแนวตั้ง ใช้ขีดแสดงจำนวนเพื่อให้อ่านแผนภูมิได้ง่ายด้วยนะเม มีอีกนะ รูปสี่เหลี่ยมทุกแท่งต้องมีความกว้างเท่ากัน และมีระยะห่างเท่ากันด้วยนะ โดยเราจะมีหัวลูกศรที่ปลายเส้น เพื่อแสดงจำนวนของข้อมูลด้วยนะปุ๊ก ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มนำข้อมูลที่ได้มาเขียนเป็นแผนภูมิแท่งกันดีกว่านะ เริ่มแรกเรามากำหนดชื่อของแผนภูมิกันก่อนนะ แผนภูมินี้มีชื่อว่าจำนวนไอศครีมรสต่างๆที่ขายได้ใน1วัน เก่งมากเลยเม เมื่อเราได้ชื่อแผนภูมินี้แล้ว เราก็จะลากเส้นเป็นแนวนอน แสดงรสของไอศกรีมที่ขายได้ใน1วัน มี4รส คือรสมะนาว รสสตรอเบอรี่ รสช็อกโกแลต และรสนม ต่อมา ส่วนเส้นในแนวตั้ง แสดงจำนวนไอศกรีมที่ขาย มีหัวลูกศรที่ปลายเส้นด้วย และใส่ขีดตรงเส้นจำนวนเพื่อแสดงจำนวนของไอศกรีมที่ขายได้ จากนั้นเรากำหนดตัวเลขในแนวตั้ง ทีละ 20 แท่ง เริ่มจากขีดแรก 20 40 60 80 และ 100 แบบนี้ จากนั้นเราจะกำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมแทนจำนวนไอศกรีมที่ขายได้ รูปสี่เหลี่ยม1รูปแทนจำนวนไอศกรีม 20 แท่ง จำนวนรสชาติของไอศกรีมรสต่างๆ แสดงด้วยรูปสี่เหลี่ยมดังนี้คือ รสมะนาว 2 รูป รสสตรอเบอรี่ 1 รูป รสช็อกโกแลต 5 รูป และรสนม 3 รูป และต้องไม่ลืมว่าแท่งสี่เหลี่ยมแต่ละแท่งต้องมีความเท่ากัน เริ่มต้นเขียนจากระดับเดียวกัน และมีระยะห่างระหว่างแท่งเท่ากัน เราก็เอาแท่งสี่เหลี่ยมมาวางตามข้อมูลของไอศกรีมที่เราขายได้ แบบนี้นะ ไอศกรีมรสมะนาว 40 แท่ง ก็วางรูปสี่เหลี่ยม 2 รูปแบบนี้ ไอศกรีมรสสตรอเบอรี่ 20 แท่ง วางรูปสี่เหลี่ยม 1 รูป ไอศกรีมรสช็อกโกแลต 100 แท่ง วางรูปสี่เหลี่ยม 5 รูป และไอศกรีมรสนม 60 แท่ง วางรูปสี่เหลี่ยม 3 รูปแบบนี้ยังไงล่ะ เย้ ทำได้แล้ว แผนภูมิแท่ง ทำได้ไม่ยากเลยปุ๊ก เราเข้าใจแล้วล่ะ นอกจากนี้ หากแผนภูมิแสดงข้อมูลที่มีลักษณะเป็นเศษ ไม่ครบจำนวน เช่น หากเปลี่ยนจำนวนการขายไอศกรีม 4 ชนิดคือ ปุ๊กจะยกตัวอย่างนะ ถ้าจำนวนไอศกรีมรสมะนาวที่เป็น 30 แท่ง เราก็จะวางรูปสี่เหลี่ยมได้ 1 รูป และอีกครึ่งหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ และหากไอศกรีมรสสตรอเบอรี่ขายได้ 10 แท่ง เราก็จะวางรูปสี่เหลี่ยมครึ่งหนึ่งแบบนี้ หากไอศกรีมรสช็อกโกแลตขายได้ 90 แท่ง เราก็จะวางรูปสี่เหลี่ยม 4 รูปกับอีกครึ่งหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยม หากขายไอศกรีมรสนมได้ 50 แท่ง เราก็จะวางรูปสี่เหลี่ยม 2 แท่งกับอีกครึ่งหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยม แบบนี้ยังไงล่ะเม ให้น้องๆพิจารณาโจทย์และเลือกคำตอบให้ถูกต้อง ข้อ 1 จากข้อมูลที่กำหนดให้จำนวนการขายนมรสต่างๆใน 1 วัน รสโกโก้ 10 กล่อง รสจืด 4 กล่อง รสกาแฟ 4 กล่อง โดยกำหนดให้รูปสี่เหลี่ยม 1 รูปแทนจำนวนของนมรสต่างๆ 1 กล่องนะคะ น้องๆคลิกรูปสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้มาใส่ในตารางแผนภูมิให้ถูกต้องค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ทำกันได้หรือเปล่า นอกจากการเขียนแผนภูมิรูปต่างๆที่ได้กล่าวไปแล้ว เรายังสามารถนำข้อมูลมาเขียนในรูปแบบของแผนภูมิแท่งแนวนอนได้อีกด้วย เช่น จากตัวอย่างข้อมูลเดิมจำนวนไอศกรีมที่ขายได้ใน1วัน ไอศกรีมรสมะนาว 40 แท่ง ไอศกรีมรสสตรอเบอรี่ 20 แท่ง ไอศกรีมรสช็อกโกแลต 100 แท่ง ไอศกรีมรสนม 60 แท่ง เราสามารถนำข้อมูลดังกล่าวมาเขียนแผนภูมิแท่งแนวนอนได้ โดยเรากำหนดให้เส้นแนวนอนแสดงจำนวนของไอศกรีมและเส้นแนวตั้งแสดงรสของไอศกรีม โดยใช้หลักการเดียวกันกับแผนภูมิแท่งแนวตั้งค่ะ ซึ่งปุ๊กก็จะเขียนแผนภูมิแท่งแนวนอนโดยใช้ข้อมูลเดิมได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างจ๊ะเม ตอนนี้คงเข้าใจการเขียนแผนภูมิแท่งได้แล้วใช่ไหมจ๊ะ เข้าใจแล้วจ้ะ การเขียนแผนภูมิแท่งไม่ยากเลย ถ้าอย่างนั้นปุ๊กสรุปให้ฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้เลยจ้ะ การเขียนแผนภูมิแท่งจะต้องสามารถเขียนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน มีหัวลูกศรที่ปลายเส้นที่แสดงจำนวนของข้อมูล การเขียนแผนภูมิแท่ง แท่งสี่เหลี่ยมแต่ละแท่งต้องมีความกว้างเท่ากัน เริ่มต้นเขียนจากระดับเดียวกัน และมีระยะระหว่างแท่งเท่ากัน เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ น่าเสียดายที่วันนี้เวลาหมดลงแล้ว เอาไว้ติดตามกันต่อกับคาบเรียนคณิตศาสตร์ในคราวหน้า สำหรับวันนี้เมย์กับปุ๊กต้องขอตัวก่อน พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
การบ้าน ให้นักเรียนเขียนแผนภูมิแท่ง จากโจทย์ท้ายคลิปวิดีโอ ลงในกระดาษ A4 ด้วยนะคะ